โอเคครับผมสวัสดีท่านนะครับผมอยู่กับผมนะ Rezonategamer นะ แล้วก็วันนี้อยู่กับเกม FIFA 15 เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มาเปิดแพ็คกันเหมือนเดิมนะ แล้วก็วันนี้ฮะมันปล่อยแพ็ค100,000 บาทมานะ ก็ ถือว่าแพงอยู่นะ โอเค ผมก็เลยไปจัดการซื้อ coin มาอะไรเรียบร้อยเลยฮะ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า เปิดได้ผมอย่าลุยอย่ารอช้าฮะ เปิดเลย โหลดโหลดโหลด โอเค มาตัวแรกได้เป็นอะไรครับผม เปเป้ปอปะมุก บูตเกตโอ้ อ๋อคาซิยัส ไปละคาซิยัสกู ซาโก้ ขอละ กู ขอเลย โอ้โห ดิมาเรีย transfer ไปแล้วเหรอ ดิมาเรีย transfer นะผม โอ้โห อ๋อคือมันเปลี่ยนเลย โอ้จะแตกรถเลย ตอนแรกรู้สึกว่าจะเป็น88หรือไงนี่แหละ ฟิงลิเบอรี่ โอ้โห คือถือว่าได้ตัวดีนะฮะ ลิเบอรี่เนี่ย โอเคเลยครับผมเก็บไปขาย ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยครับอัลเบอร์เตอร์เมเลโน ดาบิดซิลบา ถือว่าแพ้ถือว่าใช้ได้เลยครับผม คือเกินประมาณ ผมว่าน่าจะเกินประมาณ30,000นะสำหรับฟองลิเบอรี่ ขออีกสักแพ็คขออีกสักแพ็ค เบนเซม่า โอเคเลยนะ โอเคอยู่เบนเซม่าเนี่ย ไม่น่าเกลียดเลยนะวันเนี้ย โอ้โห ตัวซ้ำๆเยอะนะ duplicate items Jumbo Rare Player ตัวดีๆ เฮ้ย500,000แล้วเนี่ย โอ้ย ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะผมสำหรับใครที่อยากดูอีกนะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับผมกด Subscribe ด้วยนะ ก็สำหรับ part หน้าจะเป็น แพ็กอะไรหรือว่าจะเป็น จะได้ตัวอะไรดีๆก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะผมกดไลค์ให้ผมด้วย โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้